สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เซลโยรถสวยนะครับ หรือเซลโยรถมือสองเกรด A นะครับ ในช่อง YouTube Channel จะมา อัปเดตนะครับ อัปเดตสต็อกนะครับ สต็อกรถ เก๋งนะครับ วันนี้สต็อกรถเก๋งเรานะครับ เยอะเลย จะแนะนำเป็นรถใช้งานผ่อนเดือนละประมาณ 7-8 พันนะครับผม 7-8 พันปลายๆนะครับ เป็น ตระกูลโตโยต้านะครับ อัลติสนะครับ เป็นรถนะครับ เก๋งใช้งาน ระดับ VIP นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 ถึง 9,000 บาท เริ่มต้นเลยนะครับ อยู่ประมาณ 8,000 เป็น อัลติสนะครับผมมีให้ชมหลายสีเลย เริ่มต้นที่คันแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีเทา นี่ สีเทานะครับคันนี้นะครับผมราคานะครับ 389,000 บาท 389,000 บาทเท่านั้นนะครับคันแรกนะครับผมไปแล้ว คันที่2ก็จะเป็นสีขาวนะครับมา 1.6G ครับสีขาวคันนี้ ปี 2016 นะครับผมผ่อน 8,000 กลางๆเองนะครับผม ราคา 419,000 บาท 1.6G นะครับผม คันต่อไปนะครับเป็นสีฟ้า limited นะครับผมแน่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆเหมือนกันนะครับผมคันนี้ปี 2016 1.6G เหมือนกันครับผม 389,000 บาท สีนี้สวยเลยนะครับผม ทีเด็ดอยู่ที่3คันนี้เลยนะครับผม3คันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 8,000 ต้นๆนะครับผม 8,000 ต้นๆปฏิพัฒน์ออโต้เรานะครับมีรถให้เลือกหลายคันหลากหลายสไตล์มากเลย นี่นะครับ เรามาอัปเดตวันนี้เรามาอัปเดตอัลติสกันนะครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตวีออสกันนะครับผม นี่ครับผม เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับแนะนำรถ หรืออัปเดตสต็อกอัลติส ผ่อนเดือนละ 8,000 นะครับผมนี่ เป็น 1.6G นะครับทั้ง3คันเลย นี่ครับผมสีขาว สีฟ้านะครับ รถเรา มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นก็เยอะนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ภายในสวยงามครับเป็นเบาะหนังทุกคันนะครับผม สวยงามมาก เป็นรถปี 16 เป็นรถเก๋งนะครับที่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับเป็นรถ เก๋งผ่อนเดือนละ 8,000 นะครับอัปเดตสต็อกนะครับ3คัน3สี3สไตล์นะครับคลิปนี้เป็นคันหน้าคลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ